เครื่องพรรคหลังจากที่มีกระแสข่าวเลือดไหลออกจากพรรคไปซบคู่แข่งอย่างภูมิใจไทยฮะ
หัวหน้าแพทองธารประกาศชัดครับรอบนี้
ครับ
ปฏิรูปและยกเครื่องเพื่อไทยชุดใหญ่ครับเพื่อ
อืม
ยกเครื่องประเทศด้วยครับ
โอ้
จะทำอะไรบ้างพี่วีเรื่องแรก ยกเครื่องที่พรรคครับปรับโครงสร้างว่าด้วยเรื่องของจัดตั้งคณะกรรมการบริหารขึ้นมา
ครับ อืม
มาไล่คำปรึกษาสองส่วนด้านยุทธศาสตร์ส่วนหนึ่งและที่ปรึกษาด้านการเมืองอีกส่วนหนึ่ง
ครับ
สองส่วน
อืม
สร้างความเข้มแข็งของหลังบ้านให้มีที่พึ่งพาและแม่นยำมากขึ้นในการตัดสินใจ
ครับ
เลขาจะเป็นหัวเรือใหญ่ในการบริหารภารกิจทั้งหมดประสานงานทั้งห้าภูมิภาคอีสานเหนือกลางใต้และกรุงเทพกับปริมณฑลครับ
จัดเวทีตาดูดาวเท้าติดดินทั่วประเทศอันนี้สโลแกนของดั้งเดิมของคุณทักษิณชินวัตรนี่ต้องดูแคมเปญที่แบบ
ทักษิณชินวัตรครับ อ่า
ลงพื้นที่นะ
Moonshot Forum
มูลจัดฟอรัม
เริ่มที่กรุงเทพก่อนหลังจากนั้นจะลงกันทุกจังหวัดทุกภูมิภาคครับ
ศึกษาวิจัยหาทางออกที่มีวิกฤตผันผวนมากมายทั้งด้านการเมืองเศรษฐกิจสังคมจัดที่สำนักงานใหญ่กรุงเทพช่วงตุลาคมนี่ไงเตรียมเลือกตั้งแล้วไง
เนี่ย Moonshot Forum ครับ
ครับบทเรียนแรกที่ต้องสร้างหรือว่าจัดโครงสร้างให้คนข้างนอกหรือว่า voter ประชาชนได้เห็นก็คือว่า
อืม
พรรคเพื่อไทยไม่ใช่พรรคมีเจ้าของ
อ่า
ทำได้ไหมอันแรกก่อนเนี่ย
ครับ
ทำตรงนี้ก่อนนะ
เอานี่จะทำแล้วประกาศแล้วว่ารอบนี้
ทำ ทำหรือยัง ครับ
จะมีคนนอกเพื่อจะมีคนนอกชินวัตรมาเป็นแคนดิเดตนายกครับ
จะเป็นครั้งแรกเลยเหรอ
อ่า
ของพรรคการเมืองที่ชื่อไทยรักไทยจนถึงเพื่อไทยเนี่ยแคนดิเดตนายก จะไม่ใช่ ชินวัตรครับ
แคนดิเดตที่บอกว่ามีจะเปิดตัวในเวลาที่เหมาะสม ตอนนี้มีการพูดคุยทาบทามไว้บ้างหรือยังครับ
ต้องมีแล้วสิคะ ต้องมีแล้วสิคะ
เวลาที่เหมาะสมเมื่อไหร่ครับ
แต่ยังไม่บอกเป็นความลับเพราะว่าสื่อมวลชนจะได้ตื่นเต้นสามคนมีจากตระกูลชินวัตรไหมไม่มีค่ะยังไม่มียังไม่มียังไม่มี
ขอบคุณครับ
อันนี้น่าสนใจนะ
สามคนยังไม่มี
แล้วถ้าแบบกรณีของคุณคุณพงษ์เนี่ยถือว่าชินวัตรไหม
อ่า ถือว่าชินวัตรครับ
ไม่ได้นำคุณชินวัตรนะ
แต่ต้องถือว่าเป็นคนในครอบครัวชินวัตร
ไม่ได้นะถ้าแบบนี้ตีความแบบที่ ท่านหัวหน้าแพทองธารเนี่ยแคนดิเดตจะไม่มีตระกูลชินวัตรเนี่ยโอ้
เป็นไปได้
ก็น่าสนใจนะ
มันเป็นไปได้แหละครับ
นี่จะเป็นแบบนี้จะเป็นครั้งแรกเลยว่าไม่มีชินวัตรเนี่ยไอเนี้ยอย่างน้อย step แรกเปลี่ยนแปลงแล้ว
อืม
ความเป็นเจ้าของเดิมของชินวัตรเนี่ยถูกแบบ จางจางลงบ้าง
ตอนนี้ในพรรคทำอีกเรื่องหนึ่งครับนอกเหนือจากประกาศตนและยังเป็นที่พึ่งพิงของสสได้
ครับ
ทำอีกเรื่องหนึ่งสกัดมัดมือชกไม่ให้เคลื่อนครับเดิมเขาบอกว่านักการเมืองตระกูลสจะเคลื่อนครับแต่ตอนนี้ มติชัดเจนตั้งสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ เป็นผอ.การเลือกตั้งเพื่อไทยครับ
โอ้ ตกลงล็อกไว้เลยเหรอ
ล็อกครับ
ล็อกไว้
ล็อกเลยครับพอรอบนี้ปึ้ง
ครับ
สอสุริยะประกาศเลยจะตั้งเป้าหาสสมาเท่าไหร่นะ
โอ้
สองร้อยที่นั่ง
โอ้นี่เขาเขาประเมินไง
บวกลบไม่เกิน
ไม่เกินสิบ
สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ
คือการมีการมีคุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจเนี่ยเป็นผอ.เลือกตั้งอย่างน้อยสร้างขวัญกำลังใจของคนเพื่อไทยที่จะไหลเนี่ยมันได้หยุดชะงักพอสมควร
อ่า โอ้
เพราะรู้ว่าเพราะรู้ฝีไม้ฝีมือ
หยุด ครับ
ยิ่งยิ่งต่อไปเลือกตั้งเป็นการสู้ในเกมเขาเรียกว่าสู้ในเกมบ้านใหญ่
อืม
สู้ในเกมบ้านใหญ่เนี่ยบุคลิกหรือว่าแบบเนี้ยผอ.แบบเนี้ยคือแนวทางอาวุธที่ชัดเจนในการต่อสู้
นี่คือคำยืนยันของสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจคนที่พูดน้อยแต่ต่อยหนักครับ สุริยะจึงรุ่งเรืองกิจประกาศไม่พอครับทำนายด้วยครับเป็นโหรตระกูลสอครับ
นอกจากนอกจากตัวเองได้เท่าไหร่แล้วเนี่ยสองร้อยบวกลบไม่เกินสิบเนี่ยภูมิใจไทยเท่าไหร่ครับภูมิใจไทยบอกหนึ่งร้อยยี่สิบ
บวกร้อยยี่สิบบวกลบ
บวกลบประชาชนล่ะ
ไม่เกินร้อย ไม่รวมปาร์ตี้ลิสต์นะ
โอ้โห โอ้โหนี่ถึงตอนนี้ก็ยังมีคำถามใหญ่ว่าแล้วทางรอดเพื่อไทยถ้าต้องการให้แบบดีขึ้นอย่างน้อยประคองไว้ระดับเดิมเนี่ยต้องทำอะไรบ้าง
นี่ ทำไมเรื่องเพื่อไทยจึงเป็นเรื่องใหญ่ในมิติทางการเมืองครับ ในประวัติศาสตร์ทางการเมืองของประเทศไทยนับตั้งแต่มีการก่อตั้งพรรคไทยรักไทย พรรคเพื่อไทย อยู่ในกระดานแห่งอำนาจมาตลอดครับเพิ่งเพลียงพล้ำ เมื่อสดสดร้อนๆเดือนก่อนนู้นแหละครับ <laughs> และเป็นกระดานหกจนปัจจุบันที่ทำให้ เพื่อไทยกำลังเกิดแรงกระเพื่อมอย่างหนักครับตอนนี้ถ้ามาดู มิติของเพื่อไทยคุณแพทองธารประกาศชัดครับ จะอยู่สู้และค้ำเพื่อไทยไปสุดทางครับ
ครับคำถาม
กำลังใจเกิดขึ้น
อ่าตอนนี้คือสิ่งที่วันที่เจ็ดที่ผ่านมายังไม่ได้เห็นเชิงการปรับโครงสร้าง
อ่า อืม
เพียงแต่ว่า เขาเรียกสร้างความฮึกเหิมให้กับสมาชิก
อ่า
สสหรือระดับแกนนำ
อ่า
อย่างสามตระกูลสเนี่ย
ครับ
อย่าเพิ่งขยับไปไหนถามว่าอย่าเพิ่งขยับไปไหนไม่ได้เป็นตัวการันตีว่าไม่ขยับนะ เพราะแค่วันเดียวกรณีของคุณเกรียงก็เห็นอยู่แล้ว ตอนที่แถลงวันที่เจ็ดยังนั่งอยู่เลยวันที่แปดไปไอ้แถวรางน้ำแล้ว
นั่น นั่นพลิกเรียงอยู่นั่นอืม
ทางแรกเลยฮะ เพื่อไทยต้องกลับมาวางตำแหน่งอุดมการณ์ทางการเมืองให้ชัดเจนเพราะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก หลังการเลือกตั้ง สิบสี่ พฤษภาคม สอง พันห้าร้อยหกสิบหก นำไปสู่การจัดตั้งรัฐบาลข้ามขั้วนั้น อุดมการณ์ทางการเมืองของพรรคเพื่อไทย เจือจางลงไปไม่มีความชัดเจนถ้าเทียบกับพรรคอื่นอย่างพรรคก้าวไกลตอนนั้นพรรคประชาชนตอนนี้หรือว่าฝั่งของประชาธิปัตย์ฝั่งของภูมิใจไทยฝั่งของรวมไทยสร้างชาติฝั่งของพลังประชารัฐ เพื่อไทยจากจุดยืนเดิมถือว่าไม่ชัดเจนเพราะฉะนั้นทางรอดแรกกลับมาตั้งสติและวางโพสิชันตัวเองให้ชัดเจนว่าเป็นพรรคแนวทางไหนอุดมอุดมการณ์ทางการเมืองแบบไหนอันที่สองปลดแอกภาพลักษณ์พรรคมีเจ้าของ
นี่
ซึ่ง ไอ้นี้ก็มีแนวโน้มแต่ยังไม่มั่นใจว่าหลังจากนี้ความเป็นพรรคเจ้าของที่ชินวัตรอ่ะหลังจากนี้ยังคงอยู่ไหม
พี่วีพี่เสนอเรื่องยุทธศาสตร์ทางรอดที่สองเนี่ย ผมว่าคนในเพื่อไทยคิด
คิดไหม
แต่ไม่มีใกล้กล้าทำครับ
ก็ไม่เรื่องจริงก็จะบอกให้ฟัง
<laughs>
แคนดิเดตที่ไม่มีชินวัตรเลยไอ้นี่ถือว่าเป็นสัญลักษณ์อย่างหนึ่ง
ถูก
สัญลักษณ์เชิงภาพลักษณ์เฉพาะอย่างหนึ่งแต่ถามว่าการสลัดคราบพรรคที่ไม่มีเจ้าของจากมีเจ้าของแบบชินวัตรเนี่ยไอ้นี้ต้องทำมากกว่าแค่แคนดิเดตไม่มีชินวัตรนะให้เห็นว่าไม่มีเครือข่ายไม่มีใครแล้วแต่ตระกูลชินวัตรเนี่ยอยู่เป็น
อืม อืม ใช่
behind the scene สั่งการ ต้องต้องวางระบบพรรคหรือว่าระบบของกรรมการบริหารพรรคในการตัดสินใจอาจจะเอารูปแบบของประชาธิปัตย์ส่วนหนึ่งมาใช้ไหม
อืม พี่วีอาจจะทำแบบปุลิตปูโลก็ได้
ก็แล้วแต่แต่ทำยังไงแล้วได้ปลดแอกภาพลักษณ์พรรคมีเจ้าของต้องบอกว่าไทยรักไทยเพื่อไทยอะไรแต่เนี่ยชัดเจนว่าเป็นพรรคที่มีเจ้าของ
เออ ถูก นี่แค่สองประเด็นก็หนักหน่วงแล้วนะ ทางลอดที่สามถ้าเพื่อไทยจะต้องเดินหน้าลอดในสนามนี้จำเป็นอย่างยิ่งครับ
<laughs>
ต้องคิดแนวทางการทำงานในการฟื้นฟูพรรคด้านเศรษฐกิจใหม่ครับคิดใหญ่ ของเพื่อไทยนั้นต้องทำเป็นครับแต่ตอนนี้ปรากฏการณ์สองปีที่ผ่านมามันเกิดปัญหาว่าขับเคลื่อนทางนโยบาย
คือ
ไม่เห็นเป็นรูปธรรม
คือเพื่อไทย branding หรือว่าภาพลักษณ์การตลาดหรือว่าอะไรแต่เนี่ยเรื่องของการแก้ปัญหาเศรษฐกิจเนี่ยชัดเจนมาก
อืม ใช่
เพราะภาพนี้ยังมีอยู่นะแต่เพียงสองปีที่ผ่านมาเนี่ยเศรษฐกิจมันหนักจนแบบเพื่อไทยเนี่ย แบบไม่สามารถที่จะ สร้างภาพลักษณ์จุดแข็งตรงนี้มาได้เพราะฉะนั้นต้องกลับไปวางแนวนโยบายว่าในการเลือกตั้งครั้งหน้าเนี่ยภาพที่มี branding เรื่องของการแก้ปัญหาเศรษฐกิจที่ประสบความสำเร็จ
อืม
จะเรียกจะใช้ประชานิยมหรือว่าใช้แล้วแต่เนี่ยภาพคุณเนี่ยมีตรงนี้อยู่เนี่ย มีแนวนโยบายในการฟื้นฟูเศรษฐกิจยังไงเพราะต้องยอมรับว่าต้นปีหน้าที่มีการเลือกตั้งอ่ะเศรษฐกิจเราก็ยังไม่ดีดีขึ้นหรอก
พี่วี
เพราะฉะนั้นคนก็คาดหวังว่าเพื่อไทยจะชูนโยบายอะไร
พี่วีความเป็นจริงแนวนโยบายของพรรคเพื่อไทยที่ก่อรูปมาตั้งแต่ยุคคุณเศรษฐาทวีสินเราจะสร้างโครงสร้างพื้นฐานรองรับ
ครับ
Data Center เราจะทำให้เราเป็นแหล่งทางด้านพลังงานแต่แนวคิดนั้นน่ะพอลงมือทำมีเหตุการณ์อื่นมาลุมมาตุ้ม
เออ
แต่ตอนนี้ถามว่า Data Center ยังเป็นแหล่งหมุดหมายสำคัญของโลกอยู่หรือเปล่าที่ไทยอยู่
เพียงแต่ว่าคุณเป็นภาพภาพลักษณ์ที่เป็นไอ้แก้ปัญหาเศรษฐกิจนั้น
ยังลงมือทำไม่สำเร็จ อืม
ถึงวันนี้ ภูมิใจไทยที่ภายใต้แกนนำของท่านนายกอนุทินเนี่ย รู้จุดอ่อนรู้ pain point ของตัวเอง
รู้จุดอ่อนเลย อ่า
ดึงทีมเศรษฐกิจสามคน
ใช่
มาเสริมเป็นเพิ่ม แก้จุดอ่อนเพิ่มจุดแข็ง
อืม
คำถามคือเริ่มที่จะต้องสู้กับภูมิใจไทยแล้วด้วยนะเพราะก็มีทั้งท่านท่านรองนายกดรเอกนิตินิติตันประภาส
ใช่ อ่า ใช่
รัฐมนตรีกระทรวงพาณิชย์คุณสุปจี
อืม
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานคุณณัฐพล
ใช่
ทีมมีภาพลักษณ์เศรษฐกิจเพราะฉะนั้น ต้องคิดมากกว่าเดิมถ้าจะสู้ branding เรื่องการฟื้นฟูด้านเศรษฐกิจ
องค์ประกอบของรัฐมนตรีส่งผลให้พระเอกตัวของเรื่องของภูมิใจไทยมันโดดเด่นขึ้นมาสิ่งเหล่านี้การดำเนินนโยบายแบบนี้เพื่อไทยต้องคิดครับ
พี่โอดูที่พี่เมื่อที่พี่โอพูดเมื่อกี้เรื่องของ Data Center เนี่ย
อืม
คนที่คิดคือรัฐบาลเศรษฐาทวีสิน
เศรษฐาทวีสิน
แต่รัฐบาลนี้ยังเขาบอกนี่เลยเขาจะปฏิเรื่องของพลังงานสะอาด
ใช่
ที่จะรองรับ Data Center
ปึ้งเลยเห็นไหม
เขาเขาคือเหมือน action แล้วไง
ใช่
อ่ะต่อไปปรับต้องปรับโครงสร้างครั้งใหญ่อะไม่รู้โครงสร้างแบบไหนแต่ไม่ใช่โครงสร้างแบบนี้ต้องจัดองค์คาพยพกรรมการบริหารพรรคหรือว่าอำนาจการตัดสินใจยังไงแล้วแต่ที่อาจจะไปสอดคล้องกับว่าตอบโจทย์การพรรคที่ไม่มีเจ้าของ
ตอนนี้ปรากฏการณ์หนึ่งที่กระเทือนเพื่อไทยอยู่อย่างมากเลือดไหลซิบครับ ไหลออกจากเพื่อไทยเข้าพระภูมิครับ ปรากฏการณ์แบบนี้หาได้ยากมากในอดีตครับแต่ตอนนี้มันเกิดขึ้นแทบทุกหัวละแหงพี่วีดูดิ
ครับ คำถามคือหนึ่งสี่หนึ่งที่เป็นสสจากการเลือกตั้งเมื่อสิบสี่พฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนั้น
อ่า ครับ มาจากไหน
ของเพื่อไทยยังอยู่ไหม
เออ
และดูโครงสร้างแล้วมาจากไหนถ้ารู้มาจากไหนเราจะรู้ว่าจุดอ่อนไหวหน้าวันนี้อยู่ตรงไหน
ดูนี่นะนี่คือเพื่อไทย
ครับ
เมนหลักที่สุดเมนคอร์สสสหลักอยู่อีสานเจ็ดสิบสี่คนพี่บี
อีสานมากสุดคืออีสานเนี่ยหนึ่งสามสาม
ใช่
หนึ่งสามสาม หนึ่งสามสี่เนี่ยฮะคือเป็นของเพื่อไทยสักเจ็ดสิบสี่
อ่า เจ็ดปาไปเกินครึ่งอ่ะ
เยอะนะ ถือว่าอันดับหนึ่งนะ
อ่าลองลงมาคือภาคเหนือครับยี่สิบสามคน
นี่คือฐานที่มั่นของเพื่อไทยก็คือเหนือกับอีสานแต่แต่ถึงตอนนี้
อืม
เหนือกับอีสานเนี่ยมีผู้เล่นเข้ามาแข่งเพิ่มถึงสองพรรคการเมืองหนึ่งก็คือภูมิใจไทยจะตีที่อีสาน
ถูก อ่า ครับ
สองกล้าทำจะตีที่ภาคเหนือ
เออ
เอาเห็นยังฮะ
พี่วีเห็นไหม
ส่วนอันดับหนึ่งอันดับสองของเพื่อไทยจะถูกสองพรรคการเมืองขนาบข้าง ทั้งอีสานและก็ภาคเหนือ
ส่วนภาคอื่นๆปลาปลายครับภาคกลางหกภาคตะวันออกสี่ภาคตะวันตกสี่
ครับ
กรุงเทพเหลือหนึ่งและที่เหลือเป็นปาร์ตี้ลิสต์อีกยี่สิบเก้าครับ
เออ
ตอนนี้แปลความง่ายๆ พื้นที่หลักของทัพหลวง อีสานและเหนือกำลังถูกบีบอย่างหนักจากสายน้ำเงินและกล้าธรรมครับ
โอ้หนักเลยเหรอ
หนักเพราะฉะนั้นแรงบีบอย่างเงี้ยถ้าเพื่อไทยไม่ปรับ
และที่
เพียงแค่ขุนทัพที่มีอยู่ไม่น่าจะพอครับ
และทางรอดของเพื่อไทยกรุณาอย่าปรับเล็กๆนะฮะถ้าอยากให้รอดจริงๆต้องปรับกันครั้งใหญ่
บริษัท ที พี ไอ โพลินจำกัดมหาชน ผู้ผลิตและจำหน่ายปูนซีเมนต์รวมทั้งผลิตภัณฑ์วัสดุก่อสร้างรายใหญ่ของประเทศ เสนอขายหุ้นกู้อายุ สาม ปี อัตราดอกเบี้ยคงที่ สี่จุดสามศูนย์เปอร์เซ็นต์ต่อปี เสนอขายระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อันดับความน่าเชื่อถือขององค์กรและหุ้นกู้ที่ระดับ Triple B แนวโน้ม Stable โดยบริษัท ทริสเรตติ้งจำกัด ผู้สนใจจองซื้อหุ้นกู้ สามารถติดต่อผู้จัดการการจัดจำหน่ายหุ้นกู้ได้ตามรายละเอียดบนหน้าจอ คำเตือน การลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรศึกษาทำความเข้าใจลักษณะของหุ้นกู้ เงื่อนไขผลตอบแทน และความเสี่ยงก่อนตัดสินใจลงทุน
เครื่องดื่มรังนกบอลแบกขวดใหญ่ ผลิตจากเนื้อรังนกแท้จากถ้ำธรรมชาติฮะให้คุณดื่มเนื้อรังนกได้เต็มๆคำจนต้องเคี้ยวทุกครั้งที่ดื่มเพียง เจ็ดสิบห้า บาท ใช่ครับบอลแบกขวดใหญ่ เจ็ดสิบห้า บาท ดื่มไปเคี้ยวไปเครื่องดื่มรังนกบอลแบก
เทพไทยมีสูตรช่วยลดการเสียวฟันด้วยส่วนผสมของสมุนไพรและโพแทสเซียมไนเตรตจากการทดสอบพบว่ารู้สึกช่วยลดการเสียวฟันได้ดี สุขภาพช่องปากก็ดีดีหลอดหนึ่งใช้นานจนลืมคุ้มจริงๆค่ะ
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด
เทพไทย
ผมยังเป็นพี่มอสอยู่ในวงการ
แพนก็ยังเป็นน้องแพนอยู่ค่ะ
เพราะเราปิดผมขาว
ด้วยโอเคเฮอร์เบิลค่ะใช้ง่ายแค่สระกลิ่นไม่ฉุนปิดผมขาวได้สนิทดูเป็นธรรมชาติ
เปลี่ยนลุคให้ดูหนุ่มสาวขึ้น
ด้วยโอเคเฮอร์เบิลสิคะ
ปิดผมขาวง่ายๆไม่แห้งเสียโอเคเฮอร์เบิล
บาร์มเฮิร์บสุกายะบรรเทาอาการปวดเมื่อยผลิตจากส่วนประกอบสารสกัดสมุนไพรมากกว่า สิบ ชนิดใช้งานได้หลากหลายทั้งนวดทาและสูดดมเนื้อบาล์มนุ่มนวลทาง่ายปวดเมื่อยเมื่อไหร่ใช้ทาใช้นวดคลายกล้ามเนื้อได้เลยเย็นเร็วเย็นนานเนื้อบาล์มนุ่มนวลทาง่ายไม่เหนียวเหนอะหนะใช้ได้บ่อยตามที่ต้องการหอมกลิ่นอโรมาผ่อนคลายโปรโมชั่นพิเศษบาล์มเฮิร์บสุกายะวันนี้ซื้อสองกระปุกรับฟรีทันทีอีกสองกระปุกรวมเป็นสี่กระปุกสั่งซื้อวันนี้รับเพิ่มขนาดพกพาสามกรัมอีกสี่กระปุกคุณจะได้ทั้งหมดแปดชิ้นจากมูลค่ารวม สามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสอง บาทคุณจ่ายเพียงแค่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นพร้อมส่งฟรีทั่วประเทศโทรเลย ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สาม สอง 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 สอง
ไทยยิ่งใหญ่ ถูกให้เป็นนายก เป็นนายกอีกสี่ปี โอเค
ตอนนี้ต้องบอกว่าพรรคภูมิใจไทยกำลังเคลื่อนแนวทางสำหรับสูตร สี่บวกสี่ ไม่ใช่สี่คูณสี่ที่แถวสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ที่ฮิตกัน สี่บวกสี่ กี่พี่โอบอกแล้วสี่เดือนนี้รัฐบาลระยะสั้นแต่เป้าหมายสำคัญเป้าหมายใหญ่ของท่านนายกอนุทินชาญวีรกูลและ
อ่า
ผู้นำทางจิตวิญญาณคุณเนวินชิดชอบเนี่ยก็คือเป้าหมายชนะเลือกตั้งมาบริหารประเทศอีกสี่ปี สี่ปี
สี่เดือนและสี่ปี
สี่ปีผู้นำทางจิตวิญญาณของพรรคภูมิใจไทยอย่างคุณเนวินชิดชอบเนี่ยในวันครบรอบวันเกิดหกสิบเจ็ดปีใช่ไหมหกสิบเจ็ดปีที่ผ่านมาบุรีรัมย์เนี่ย
อ่า บุรีรัมย์
พร้อมหน้าพร้อมตาหลายคนบ้านใหญ่ที่มีไม่มีในรูปอีกหลายคนไปดูสูตรความสำเร็จ สมัยที่สองการนำไปสู่การชนะเลือกตั้งและเป็นรัฐบาลอีกสี่ปี
อืม
สี่บวกสี่เนี่ยสูตรสำเร็จมีอะไรบ้างสูตรแรกเมื่อกี้พี่โอพูดแล้ว การตัดสินใจ แก้ปัญหา pain point ใหญ่ของประเทศเรื่องของเศรษฐกิจตัดสินใจยกเก้าอี้สำคัญด้านเศรษฐกิจเนี่ยดึงคนนอกเข้ามา
อ่า
ดรเอกนิติ อรรถพลสุปจี สามเสาหลักเศรษฐกิจกระทรวงการคลังรองนายก รัฐมนตรีพลังงานรัฐมนตรีพาณิชย์
อืม
ลุยแก้ปัญหาเลยคนละครึ่งพลัด
คนละครึ่งพลัด
สี่หมื่นสี่
อืม
โอ้ใช้เงิน
สี่หมื่นสี่
สี่หมื่นสี่
สี่หมื่นสี่พันล้านครับคนที่อยู่ในระบบภาษีจะได้คนละ สองพันสี่ร้อย
สองพันสี่
จ่ายไม่เกินวันละสองร้อยบาท
คนที่ไม่ใช่ระบบภาษีได้สองพัน
นอกระบบภาษีได้ สองพัน
ก็คือประมาณหกสิบ สี่สิบอะ
อ่า
แล้วก็ผู้ ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอีกก็บอกคนที่อยู่ในในแวดวงนี้ที่ได้ประโยชน์น่ะสามสิบสามล้านคนสามสิบสามล้านคนเนี่ยมีส่วนกระตุ้นเศรษฐกิจได้ประมาณ ศูนย์จุดสาม ถึง ศูนย์จุดสี่ อย่างน้อยก็ช่วยขยับรถที่ติดลมได้ไหมรถเศรษฐกิจติดลมเคลื่อนหน่อยนะ
ครับ ใช่เคลื่อน ระบบเศรษฐกิจและกำลังซื้อมันจะเคลื่อนครับการได้คนมาสามสิบสามล้านกว่าคนในการเติมเงินสร้างกำลังซื้อ
ครับ
ไม่ธรรมดาในยุคสมัยรัฐบาลที่ระยะเวลาการบริหารสั้นสี่เดือนครับการทำงานที่พี่วีบอกว่าดึงคนนอกมา
ครับ
แทบไม่น่าเชื่อครับปกติเวลาดึงคนนอกมา กลไกกติกาของคนนอกในทีม ในเลขาในมือที่ปรึกษาล้วนแล้วแต่อยู่ในกลไกบริบททางการเมืองแต่รอบนี้
อืม
ครูใหญ่ภูมิใจไทยจัดเต็มครับเปิดทางให้รัฐมนตรีสามารถเฟ้นหาคนที่เป็นมือทำงานมาเป็นทีมของตัวเองได้เลย
เออ
มีเป้าหมายเรื่องเดียวครับ
ครับ
ทำงานให้บรรลุผล
เออ
นี่
เขาก็รู้เพราะก็รู้ว่าระยะสั้นสี่เดือนเนี่ย
ถือว่าโอ้สุดยอด อืม
ถ้าการเมืองเข้าไปแทรกเนี่ย
ครับ
โอกาสที่สูตรสำเร็จกลับมาสี่ปีเนี่ยยาก
ยากอ่า
เพราะฉะนั้นต้องบอกว่าเนี่ยนะใครๆลองถามทั้งสามท่านนี้
ครับ
การเมืองเข้ามาแทรกเชิงนโยบายนี่น้อยมาก
น้อยมากครับเป้าหมายอย่างเดียวครับทีมนี้ผลสัมฤทธิ์ของนโยบายมีผลระยะสั้น กระจายออกไประยะยาวและก่อให้เกิดแรงกระเพื่อมต่อไปในอนาคตครับ รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังประกาศไว้ก่อนหน้านี้ครับกระตุ้นสั้นกระจายในวงกว้างเพื่อเป็นกระดานหกไปในระยะยาวจะเป็นความหวังสำหรับทางการเมืองและความหวังของประชาชน
โอ้ ถามว่า ถามว่าในเชิงมิติทางเศรษฐกิจนะ
อืม
เราไม่ไม่อย่าเพิ่งมองมิติทางการเมืองเพราะยังไงแล้วแต่นโยบายนี้เขาแบบมีผลทางการเมืองอยู่แล้วแหละแต่มองในเชิงมิติทางเศรษฐกิจนั้นต้องบอกว่ามีความจำเป็นต้องกระตุ้นหรือว่าอัดเงินเข้าสู่ระบบเหตุผลอะไรเขาบอกดัชนีที่เห็นชัดเจนว่าต้องดำเนินการอย่างใดอย่างหนึ่งก็คือนี้นี่คือตัวเลขของเงินเฟ้อติดลบกันหกเดือนติดต่อกัน
ครับ อืม
เมษาพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหากันยา ติดลบติดลบนี่ขณะที่เงินเฟ้อของต่างประเทศเนี่ยขึ้น
ขึ้น
ของไทยเนี่ยติดลบติดลบมาจากสองสาเหตุ
อืม
หนึ่งจากด้านอุปสงค์และสองจากด้านอุปทาน ด้านอุปทานเนื่องจากว่าสินค้า
ครับ
จากข้างนอกโดยเฉพาะสินค้าจากจีนเนี่ยเข้ามาทุ่มตลาด
เข้ามาทุ่มตลาดครับ
ซึ่งราคาต่ำไหม
ต่ำแสนต่ำ
ราคาต่ำ ไอ้นั้นฝั่งของอุปทาน
อืม
ฝั่งของอุปสงค์เนี่ยกำลังซื้อ คน
หดตัวลงมา
ไม่จ่าย หดตัวมากคนไม่จ่าย
ตอนนี้ภาวะเศรษฐกิจถ้าพี่วีว่าเข้าข่ายฝืดเคืองยัง
ตอนนี้ก็ตั้งคำถามว่าเข้าข่ายฝืดหรือยังทางเทคนิคเนี่ยอาจจะเข้าข่ายเงินฝืดแล้วนะ
อ่า ใช่
ซึ่งอันตรายถ้าไม่ทำอย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ยมันมาสองด้านเลยทั้งอุปสงค์ทั้งอุปทาน
อ่า ครับ
ราคาสินค้าข้างนอกมาทุ่มตลาดราคาตกอีกฝั่งหนึ่งอุปสงค์คือคนไม่กล้าจ่าย
นี่คือ
เลยเป็นเหตุผลสำคัญที่ต้องกระตุ้น
ยุทธวิธีนี้มันจะดันให้เศรษฐกิจเราที่ตกท้องช้างและต่ำเตี้ยเลี่ยดินเนี่ยมันจะเดินหน้าไปได้หรือไม่
นี่ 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 นี่
มันจะสะท้อนออกมาในรูปของกำลังซื้อและ
ครับ
การผลิตครับพี่วีตอนนี้ผลิตสินค้าขายไม่ได้
ท่านรองนายกและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคลัง เอกนิดรเอกนิติเนี่ยบอกว่าถ้าไม่ทำอะไรเลยเนี่ยไตรมาสสี่คือไตรมาสสี่ก็ตุลาพฤศจิกาธันวาตุลาพฤศจิกาธันวาเนี่ยไตรมาสสี่เนี่ยเศรษฐกิจจะโตแค่
อ่า
ศูนย์จุดสาม แต่ถ้าเรามีมาตรการกระตุ้นอะไรอย่างก็คือเนี่ย
อืม
คนละครึ่งพลัดเนี่ย
ครับ
มันจะมี จี ดี พี เข้ามาบวกอีกประมาณ ศูนย์จุดสี่ เพราะฉะนั้นอาจจะทำให้
อ่า
เศรษฐกิจไตรมาสสี่แทนที่จะโตแค่ ศูนย์จุดสาม อาจจะขึ้นถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ได้
ถูก
นั่นแหละฮะต้องหาทาง
อย่าลืมนะครับปลายปีเนี่ยเป็นเทศกาลตอนนี้คนละครึ่งตามนโยบายของรัฐบาลอนุทินเนี่ย
ครับ อืม
จัดเงินรอบนี้ไปเท่าไหร่นะพี่วีทั้งหมด
ทั้งหมด สี่หมื่นสี่พัน ล้านบาทมาจากสองก้อน
อ่า
นะแต่เขาบอกว่าเวลารัฐบาลใช้เงินไป สี่หมื่นสี่พันเนี่ย
อืม
multiplier ตัวทวีคูณเนี่ยก็ต้องนับไปอีกเท่าตัวสมมติว่าถ้าอีกเท่าตัวแล้วกัน
ครับ อ่า ครับ
เพราะฉะนั้นเงินหมุนในระบบเนี่ยก็มีโอกาสที่จะหมุนคือแสนล้าน
อืม
ลงไป สี่หมื่นสี่พันได้มาอีกจากแบ่งคนละครึ่งก็รวมสี่
อืม ก็ ก็คนชาวบ้านก็ต้องควักจ่ายไป สี่หมื่นสี่พัน เหมือนกันแหละ
ใช่ไหม
ใช่ไหมก็เป็นแปดหมื่นแปดพัน
เออ
ใน แปดหมื่นแปดพัน สมมุติ ว่า ซื้อของ นายก นายกไปจ้างการผลิต
<laughs>
ที่นายขอ
ครับ
นายขอไปสร้างจ้าง โอ อี เอ็ม
เออ
เป็นสามแล้วคราวนี้
สามเลย
นี่คือรอบการหมุนของเงินระบบเศรษฐกิจที่ติดขัดมันก็จะได้หมุนรอบ
ครับ เออแล้วห้าพลัดที่ฟื้นเศรษฐกิจแม่ติดลมมีอะไรบ้างพลัดพลัดแรก
อ่า มีอะไรบ้าง พลัดแรกเติมเงินคนสิบแปดปีขึ้นไป
เมื่อก่อนเนี่ยสิบแปดตอนนี้เป็นสิบหก
เหลือสิบหก
อ่าสิบหก
แสดงว่ากำลังซื้อตั้งแต่ระดับเริ่มต้นเลย
อ่า
อ่าพลัดที่สองพี่วีเพิ่มเงินสมทบจากวันละหนึ่งร้อยห้าสิบเดิม
เป็นอะไร
เป็นสองร้อยบาท
เป็นอีกสองพลัดที่สองก็คือ
อ่าพลัดที่สอง
พลัดที่สองคืออ่ามากกว่าเดิมมากกว่าครั้งก่อนมากกว่าคนละครึ่งก่อน
อืม พลัดที่สาม
เพิ่มสิทธิ์ให้ผู้อยู่ในระบบภาษีเป็นสองพันสี่ร้อย
เออ
บาท
นี่
ประชาชนไปสอง สองพัน บาท
ครับ
ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ย หนึ่งพันเจ็ดร้อยบาท
ได้พันเจ็ดร้อยบาท
เห็นยังมากขึ้นกว่าเดิมไหม
มากขึ้นกว่าเดิม
อันที่สี่มากขึ้นกว่าเดิมครั้งที่สี่เนี่ยอันที่สี่เนี่ย <coughs> เพิ่มผู้ประกอบการรายย่อยนะไมโคร เอส เอ็ม อี
อ่า
รายได้ต่อปีไม่เกิน หนึ่งจุดแปด ล้านบาท
ครับ
ครั้งนี้จะให้ผู้ประกอบการที่เป็นนิติบุคคลเข้าโครงการนี้ได้ด้วยครั้งก่อนโฟกัสแค่นี้
อ่าครั้งนี้แสดงว่านิติบุคคลก็คือผู้ประกอบการรายใหญ่สามารถไปขึ้นทะเบียน
ครับ
รับการซื้อขายสินค้านี้ได้ด้วย
อ่ะ
อ่า
ที่เพิ่มขึ้นจากคนจะลึกเออ <laughs> คนละครึ่งเดิมมาเป็นคนละครึ่งพลัสเนี่ย
อืม
เพิ่มทักษะความรู้ upskill reskill ให้ร้านค้าด้วยนะ
อ่า
ไปเพิ่ม skill ด้วยนะเพื่อที่จะยั่งยืนไง
ใช่ ใช่
ยั่งยืนอย่างที่ท่านรองนายกพูดอะผู้ประกอบการรายย่อยเรียนรู้ทักษะใหม่เช่น เอ ไอ ในการขยายธุรกิจ
โครงการคนละครึ่ง
ครับ
การจ่ายผ่านแอปพลิเคชันกระเป๋าตังค์มันทำให้ผู้ประกอบการคนตัวเล็กตัวน้อยซึ่งก่อนหน้านี้ระแวงกับระบบภาษีตอนนี้เข้ามาสู่ระบบมากขึ้น คนละครึ่งจึงมีมิติอยู่ สองสาม ด้านนอกจากกระตุ้นเศรษฐกิจ
ครับ
ยังดึงให้ผู้ประกอบการหันมาใช้เทคโนโลยีในเรื่องของการรับจ่ายเงินด้วย
โอ้นอกจากนั้นแน่นอนครับนโยบายแบบนี้ย่อมมีผลต่อทิศทางการเมืองย่อมมีผลต่อเป้าหมายทางการเมือง NationInsight นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แปรงตังมาริโรส น้ำยาบ้วนปากเพื่อทำความสะอาดปากและช่องปากจากสิ่งมีชีวิต